คราวนี้ลองไปดูการรายงานผลจากการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกันบ้างนะคะ ที่มีการรายงานว่าภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนได้รับผลกระทบใน เก้า จังหวัดด้วยกันค่ะ พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่ต่ำกว่า สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง มีการสรุปพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและวาตภัย จากอิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา รวมทั้งหมด เก้า จังหวัดด้วยกัน ประกอบไปด้วยสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส รวมทั้งหมด เจ็ดสิบ อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังคงมีน้ำท่วมใน เจ็ด จังหวัด หกสิบสอง อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ สองแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครัวเรือนนะคะ ประกอบไปด้วยพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีน้ำท่วมในพื้นที่ ห้า อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน นครศรีธรรมราชมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ สิบเก้า อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบมากสุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ส่วนที่พัทลุงน้ำท่วม สิบเอ็ด อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน ส่วนจังหวัดตรังน้ำท่วม สี่ อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน สงขลาน้ำท่วมขัง สิบสอง อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ สามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ปัตตานีน้ำท่วมในพื้นที่ หก อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน นราธิวาสน้ำท่วมขังในอำเภอสุไหงโกลก ประชาชนได้รับผลกระทบ สองร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน วาตภัยมี หนึ่ง จังหวัดค่ะ นั่นก็คือที่นครศรีธรรมราช รวม สาม อำเภอด้วยกัน บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หลัง ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็มีการประสานกับจังหวัด หน่วยทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่ จัดเจ้าหน้าที่พร้อมกับวัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักรกลสาธารณภัย เครื่องสูบน้ำ เรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์ รถบรรทุกติดตั้งเครน รถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย รถไฟฟ้าส่องสว่างในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย ด้วยการขนย้ายสิ่งของไปไว้ยังที่สูง และเร่งระบายน้ำท่วมขัง รวมถึงแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค อีกทั้งจัดเจ้าหน้าที่สำรวจและประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไปนั่นเองค่ะ